สวัสดีครับผมโอนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง True Wireless หูฟังไร้สายนะครับชื่อรุ่น SoundPeats TrueAir 2 นะครับเป็นหูฟังทรง Earbud Earbud ก็คือหูฟังที่มีขนาดเล็กนะครับรูปร่างทรงกลมแบนนะครับจะไม่มีจุกยางส่วน In Ear จะเป็นรูปร่างทรงกลมแบบมีจุกยางนะครับโดยข้อแตกต่างระหว่าง Earbud กับ In Ear ก็คือ Earbud จะใส่สบายกว่านะครับส่วน In Ear จะเสียงดีกว่า ราคาของหูฟังรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับโดยหูฟังรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่4สีนะครับมีสีขาวด้านดำด้านสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับอันที่ผมซื้อมาจะเป็นสีขาวด้านนะครับจะรองรับ Bluetooth 5.2 จุดเด่นของหูฟังอันนี้ก็คือมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่สบายนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีตัวหูฟังนะครับเคสสำหรับชาร์จแล้วก็เก็บพกพานะครับแล้วก็สายชาร์จ USB-C นะครับไว้เสียบชาร์จด้านข้างตัวเคสตรงนี้นะครับเวลาชาร์จก็จะขึ้นไฟสถานะสีแดงตรงนี้นะครับเมื่อแบบชาร์จเต็มแล้วไอ้ไฟสถานะสีแดงก็จะหายไปนะครับโลโก้ออกแบบเป็นตัว S นะครับส่วนตรงหูฟังเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับเรื่องคุณสมบัติของหูฟังนะครับระยะการทำบลูทูธอยู่ที่ 10 เมตรนะครับแบบไม่มีสิ่งกีดขวางระยะเวลาการใช้หูฟังนะครับหูฟังใช้งานได้นาน 4-5 ชั่วโมงนะครับสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้ 4 ครั้งรวมเป็น 25 ชั่วโมงนะครับส่วนเรื่องน้ำหนักของหูฟังนะครับหูฟังจะน้ำหนัก 9 กรัมต่อข้างนะครับรวมเคสรวมเป็น 35 กรัมนะครับมาตรฐานกันน้ำนะครับกันน้ำที่ IPX4 นะครับก็คือกันแค่น้ำกระเซ็นนะครับไม่ได้กันน้ำเยอะก็แบบว่าเราออกกำลังกายเสร็จนะครับต้องคอยเช็ดหูฟังให้แห้งก่อนที่จะเก็บเข้ากล่องนะครับไม่งั้นมันจะเสียแล้วก็เราต้องส่งเคลมเอานะครับต่อไปเป็นเรื่องของไฟสถานะ LED ภายในกล่องชาร์จนะครับในกรณีที่ไม่ได้เสียบสายชาร์จนี่นะครับเปิดมาถ้าไฟตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับความหมายของมันก็คือแบตจะอยู่ที่ 70-100% นะครับถ้าตรงนี้เป็นสีเหลืองความหมายของมันก็คือแบตจะอยู่ที่ 20-69% นะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือแบตจะต่ำกว่า 20% นะครับวิธีการเช็คแบตที่คงเหลือของหูฟังนะครับก็ให้เราทำการหยิบหูฟังขึ้นมาครับแล้วก็นำกลับไปใส่กล่องใหม่นะครับ เราก็จะดูไฟสถานะตรงในกล่องนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็คือแบตจะอยู่ที่ 50-100% นะครับเป็นสีเหลืองก็จะอยู่ที่ 10-49% นะครับถ้าเป็นสีแดงก็คือต่ำกว่า 10% นะครับวิธีการใช้งานนะครับก็หยิบหูฟังสองข้างออกจากกล่องนะครับ แล้วก็ไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่อุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จับคู่อุปกรณ์ใหม่อุปกรณ์เชื่อมต่อก็จะชื่อ SoundPeats TrueAir 2 นะครับก็ให้เรากดเชื่อมต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไปที่ผมหยิบหูฟังออกจากกล่องนะครับมันก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์ของผมให้เองนะครับต่อไปจะเป็นการเทสเสียงของหูฟังอันนี้นะครับ ต่อไปเป็นการควบคุมระบบสัมผัสของหูฟังนะครับให้เรากดสัญลักษณ์ตัว S Superman ตรงนี้นะครับจะเป็นแถบควบคุมระบบสัมผัสนะครับการเพิ่มเสียงก็ให้เรากดสัญลักษณ์ตัว S ด้านขวานะครับตรงหูฟัง1ทีนะครับ การลดเสียงก็ให้กดสัญลักษณ์ตัว S ด้านซ้าย1ทีนะครับ การจะหยุดเพลงก็ให้เรากดข้างไหนก็ได้นะครับ2ทีรัวๆนะครับ 1 2 หยุดแล้วนะครับ แล้วก็จะให้เล่นเพลงต่อให้เรากดข้างไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ2ทีรัวๆเล่นต่อนะครับ การเรียก Voice Assistant นะครับ ให้เรากด 3 ครั้งที่หูฟังด้านขวานะครับ 1 2 3 ขึ้นมานะครับ ส่วนการเปิด game mode นะครับ ให้เรากด 3 ครั้งที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 การที่จะเลือกเพลงถัดไปนะครับ ให้เรากดค้างที่หูฟังด้านขวานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ การจะเลือกเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ให้เรากดค้างที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ต่อไปเป็นการรีเซ็ตหูฟังนะครับ บางทีหูฟังมันเออๆแล้วก็แบบว่าฟังได้ยินข้างเดียวนะครับ ก็เราแก้โดยการกดลืมอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อนะครับ ไม่จำอุปกรณ์นะครับ แล้วก็แตะหูฟังสองข้างตรงโลโก้ตัว S นะครับ ค้างไว้ 10 วินะครับ จนมีไฟขาวกระพริบแบบนี้นะครับ ต่อไปผมจะ test เสียงไมค์ของหูฟัง SoundPEAts TrueAir 2 อันนี้นะครับ
ฮัลโหลอันนี้คือเสียงจากไมค์หูฟัง SoundPEAts TrueAir 2 นะครับ
เรื่องการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ให้เราแตะแผงฟังก์ชันตัว S ตัวนี้นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการรับสายหรือวางสายโทรศัพท์นะครับ ส่วนการปฏิเสธสายโทรศัพท์นะครับ ให้เราแตะแผงฟังก์ชันข้างไหนก็ได้นะครับ ค้างไว้ 1.5 วินะครับ ก็จะเป็นการปฏิเสธสายโทรศัพท์นะครับ สรุปจากการใช้งานจากตัวผมเองนะครับ หูฟังอันนี้ข้อดีก็คือใส่สบายไม่เจ็บหูนะครับ เสียงดีเบสดี ราคาจับต้องได้นะครับ 1,100 บาท แล้วก็เวลาเอาหูฟังออกจากเคสนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องได้รวดเร็วเลยนะครับ เสียในความคิดของผมนะครับหูฟังรุ่นนี้เป็นแบบ earbud ก็เวลาใส่ออกกำลังกายมันก็จะแบบว่าเคลื่อนบ้างเป็นบางทีทำให้เราต้องคอยดันเข้าไปใหม่นะครับ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งครับ เวลาผมใส่หูฟังอันนี้เดินห้างบางทีมันไม่มีสัญญาณนะครับ แต่อยู่ที่อื่นก็ไม่เป็นนะครับ สรุปใครต้องการใส่หูฟังสบายแล้วก็แบบว่าราคาจับต้องได้ผมขอแนะนำอันนี้นะครับ ก็ใครสนใจจะซื้อหูฟังอันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ก็ Subscribe ให้ผมด้วยครับ